โครงการ ชั่งหัวมันเป็นโครงการพระราชดำริที่ในหลวงของเราทรงพลิกพื้นป่าที่แห้งแล้งให้กลายเป็นพื้นที่ทำกินที่สมบูรณ์และยั่งยืน
ลุงสอนรามบอกว่าที่นี่มีชาวบ้านมาช่วยกันปลูกพืชถวายในหลวง โอ้โห ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ครับพ่อ มีทุ่งกังหันลม ผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ใช้ในโครงการ ที่เหลือก็ขายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมบ้านในหลวงหรือบ้านของพระราชานะครับ
พ่อครับ บ้านพระราชาเหมือนบ้านของเราไหมครับ
ไม่เหมือนหรอกครับลูก บ้านพระราชาต้องหลังใหญ่ๆ เหมือนวังไงครับลูก
เอ อีกไกลไหมคะกว่าจะถึง
นี่แหละครับบ้านของพระราชาครับ
พ่อลืมไปว่า เรามีพระราชาที่อยู่อย่างพอเพียงนะสิลูก
นี่คือ บ้านพระราชา ต้นแบบการอยู่อย่างพอเพียง เป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม